สวัสดีครับทุกคน ยินดีต้อนรับสู่สำนักสืบสวนคดีลึกลับ เรื่องราวที่จะมาเล่าให้ฟังในวันนี้เกิดขึ้นที่สหรัฐอเมริกา เป็นเรื่องราวหักมุมของปีศาจที่ซ่อนอยู่เบื้องหลังรอยยิ้ม วันที่ 14 มิถุนายน ปี 2015 เด็กสาวคนหนึ่งชื่อยิปซีได้โพสต์ข้อความแปลกๆบน Facebook ของเธอ หลังจากผู้ติดตามเห็นข้อความนี้เข้า ต่างก็รู้สึกไม่สบายใจ เพราะเด็กสาวที่พวกเขารู้จักจะไม่มีวันโพสต์แบบนี้โดยเด็ดขาด พวกเขาสงสัยว่าจะมีคนแฮ็ก account ของเธอ จึงเข้ามาคอมเมนต์ด้วยความเป็นห่วง แต่ผ่านไปไม่นาน ยิปซีก็โพสต์ข้อความที่ 2 ซึ่งกลายเป็นจุดสนใจของทุกคนทันที เพราะเนื้อหาไม่เพียงหยาบคาย แต่ยังมีรายละเอียดของอาชญากรรมด้วย เพื่อนๆและเพื่อนบ้านของยิปซีจึงรีบตรงไปตรวจสอบที่บ้านของเธอทันที เมื่อไปถึงที่เกิดเหตุ พวกเขาพบว่าประตูบ้านปิดอยู่อย่างแน่นหนา ขออย่างไรก็ไม่มีใครตอบรับ แต่รถยนต์และรถเข็นของยิปซีก็ยังคงจอดอยู่ในโรงรถตามปกติ สภาพไม่เหมือนมีคนออกไปข้างนอก เมื่อพวกเขาพบความไม่ชอบมาพากลนี้ จึงรีบแจ้งตำรวจทันที และความกังวลของทุกคนก็เป็นจริง เมื่อเจ้าหน้าที่พังประตูเข้าไป ก็พบว่าดีๆ ผู้เป็นแม่ของยิปซีถูกทำร้ายที่ตัว พบบาดแผลหลายสิบแผล นอนฟุบอยู่กับพื้นในห้องนอน และเสียชีวิตไปนานแล้ว ตำรวจค้นบ้านอยู่หลายรอบ แต่ก็ไม่พบแม้เงาของยิปซี เงินสดในบ้านก็ถูกกวาดไปจนเกลี้ยง คดีนี้สะเทือนขวัญผู้คนทั่วทั้งอเมริกา เพราะยิปซีไม่ใช่คนทั่วไป แต่เป็นหญิงสาวผู้พิการที่โด่งดังคนหนึ่ง แห่งเมืองสปริงฟิลด์รัฐมิสซูรี การที่เธอรู้จักมองโลกในแง่ดี แม้ชีวิตจะน่าสงสาร ได้เคยช่วยปลอบโยนผู้คนที่สิ้นหวังจำนวนนับไม่ถ้วน แต่วันนี้ดีๆ แม่ของเธอกลับถูกทำร้าย ความปลอดภัยของหญิงสาวที่น่าสงสารผู้นี้ จึงเป็นที่จับตามองของทุกคน ยิปซีเป็นเด็กที่คลอดก่อนกำหนด เนื่องจากขาดโครโมโซมบางตัวในยีนทำให้เธอป่วยเป็นโรคร้ายแรงหลายอย่างตั้งแต่เกิด ทั้งโรคมะเร็งเม็ดเลือดขาว โรคลมบ้าหมู โรคหอบหืดรุนแรง เป็นต้น ตั้งแต่ 3 ขวบเป็นต้นมา เธอยังมีอาการภาวะหยุดหายใจขณะหลับ จำเป็นต้องใช้เครื่องช่วยหายใจตอนนอน เนื่องจากพัฒนาการของกะโหลกศีรษะที่ผิดปกติทำให้มีปัญหาการมองเห็นและการได้ยิน สติปัญญาชะงักอยู่ที่ 7 ขวบ และมีร่างกายท่อนล่างที่พิการ ต้องนั่งรถเข็นไปตลอดชีวิต นับตั้งแต่ยิปซีจำความได้ เธอต้องเข้ารับการผ่าตัดมาแล้วนับครั้งไม่ถ้วน ทั้งดวงตา หู ไปจนถึงหัวเข่า ร่างกายแทบจะทุกส่วน และยังต้องกินอาหารผ่านทางสายยางทางจมูก เป็นช่วงระยะเวลาหนึ่งด้วย นี่คือชีวิตที่น่าสงสารของเธอ แต่เธอก็สามารถรอดชีวิตมาได้ด้วยความยากลำบาก เพราะดีๆ ผู้เป็นแม่ที่ยอมทำทุกอย่างเพื่อลูกสาว ในสายตาของเพื่อนๆและเพื่อนบ้าน ดีๆ เป็นแม่ที่เข้มแข็งมาก หลังจากคลอดยิปซีได้ไม่นาน เธอก็ถูกสามีทิ้ง จนต้องกลายเป็นแม่เลี้ยงเดี่ยว แต่เธอกลับไม่เคยทอดทิ้งลูกสาว เพื่อดูแลยิปซีผู้เป็นลูกสาวให้ดียิ่งขึ้น ดีดียอมเสียสละหน้าที่การงานและเวลาของตัวเอง เพื่ออยู่เคียงข้างลูกสาวตลอดเวลา เธอตระเวนไปทั่วทุกที่เพื่อหาเงินค่ารักษามาเยียวยาชีวิตของลูก แต่ไม่ว่าจะต้องอดทนแค่ไหนก็จะดิ้นรน หาของเล่นชิ้นโปรดมาให้ยิปซีจนได้ ลูกสาวที่ทรมานจากความเจ็บป่วย และแม่ที่ไม่เคยทอดทิ้งไปไหน เรื่องราวอันแสนซาบซึ้งตราตรึงใจนี้ตกเป็นที่สนใจของผู้คนจำนวนมาก สิงหาคมปี 2005 เฮอริเคนแคทรีนาที่รุนแรงที่สุดในประวัติศาสตร์อเมริกา ได้พัดเข้าถล่มฟลอริดา และกวาดทุกสิ่งทุกอย่างตั้งแต่รัฐมิสซิสซิปปีไปจนถึงรัฐลุยเซียนา สร้างความเสียหายที่ประเมินค่าไม่ได้ให้กับสหรัฐอเมริกา ผู้คนหลายหมื่นต้องไร้ที่อยู่อาศัย ในจำนวนนี้ยังรวมถึงดีดีและยิปซีที่อาศัยอยู่ที่นิวออร์ลีนในขณะนั้น ท่ามกลางความรู้สึกหมดหวังและไร้ที่พึ่งของผู้คน ดีดีก็เข็นรถเข็นของยิปซีออกมาขับขานร้องเพลง กระตุ้นให้ทุกคนอย่าหมดหวังและอย่ายอมแพ้ เพราะความรักสามารถเอาชนะเฮอริเคนได้ การกระทำของพวกเธอทำให้ผู้ประสบภัยจำนวนมากได้รับกำลังใจอันใหญ่หลวง สื่อหลายสำนักก็มานำเสนอเรื่องราวของพวกเธอ หลังจากพายุผ่านพ้นไป หลายคนก็ได้รับรู้เรื่องราวที่เกิดขึ้นกับสองแม่ลูก พร้อมทั้งยื่นมือเข้ามาช่วยเหลือ ด้วยความอนุเคราะห์จากภาครัฐ พวกเธอจึงได้ย้ายมาอยู่ที่มิสซูรี ผู้คนยังยินดีร่วมกันบริจาค เพื่อช่วยสร้างบ้านหลังใหญ่ที่มีทางลาดสำหรับรถเข็นให้ คนดังตามแวดวงสังคมและภาคธุรกิจก็พยายามช่วยเหลือทางด้านการเงิน และทางการแพทย์อย่างเต็มที่ นี่เป็นช่วงเวลาที่ฐานะทางครอบครัวดีมากที่สุด นับตั้งแต่ยิปซีลืมตาดูโลกมา แต่ทั้งหมดก็ไม่ได้ส่งผลกระทบกับความบริสุทธิ์ไร้เดียงสาของเธอ เมื่อทุกคนเห็นสายระโยงระยางทั่วตัวยิปซีจนต้องแอบไปหลั่งน้ำตาร้องไห้เพื่อเธออยู่นั้น ยิปซีกลับเป็นฝ่ายเข้าไปปลอบโยนพวกเขาว่า ไม่ต้องเป็นห่วงนะ ทุกอย่างจะต้องดีขึ้น เพื่อนบ้านของพวกเขาเคยเล่าถึงสองแม่ลูกไว้ว่า แม้จะเห็นว่ามีบาดแผลอยู่ทั่วทั้งตัว แต่ขณะเดียวกันสองแม่ลูกก็เป็นศูนย์รวมของสิ่งที่ดีที่สุดในโลก กลับมาที่ปี 2015 ด้วยความพิเศษนี้ของสองแม่ลูก เมื่อเกิดโศกนาฏกรรมกับครอบครัวยิปซีขึ้น จึงตกเป็นจุดสนใจของทั้งสังคมอย่างรวดเร็ว ตำรวจท้องที่เริ่มดำเนินการสืบสวนสอบสวนทันที ภายในระยะเวลาไม่นาน พวกเขาก็พบ IP address ที่โพสต์ข้อความแปลกๆบน Facebook ประกอบกับรอยนิ้วมือในที่เกิดเหตุ และคำให้การของพยาน พวกเขาพุ่งเป้าไปที่ชายหนุ่มคนหนึ่งที่ชื่อนิก ซึ่งอยู่ในรัฐวิสคอนซินก่อนจะรีบตรงไปจับกุมตัวเขาถึงที่บ้าน ขณะเดียวกันที่บ้านของนิก เจ้าหน้าที่ก็ได้พบกับยิปซีที่หายตัวไปก่อนหน้านี้ ในสภาพที่ปลอดภัยดี ทุกคนต่างรู้สึกยินดีกับการรอดชีวิตของยิปซี แต่ข้อมูลที่ตำรวจประกาศต่อมาภายหลัง กลับทำให้รูปคดีพลิกไปอย่างสิ้นเชิง จากเดิมที่เรื่องราวเต็มไปด้วยความรักและความดีงาม กลับหักมุม กลายเป็นเรื่องราวเขย่าวขวัญผู้คน เมื่อตำรวจเจอตัวยิปซีก็พบว่าเธอสามารถเดินเหินได้เหมือนคนปกติทั่วไป ศีรษะที่เคยโล้นก็เต็มไปด้วยเส้นผม และนิกซึ่งเป็นผู้ก่อเหตุทำร้ายแม่ ก็กลายเป็นแฟนที่เธอแอบคบมานานถึง 3 ปี มิถุนายนปี 2015 ค่ำคืนที่ร้อนอบอ้าว ยิปซีให้แฟนหนุ่มแอบเข้ามาในบ้าน และพรากชีวิตของผู้เป็นแม่ไป หลังจากนั้นไม่กี่วัน เธอก็โพสต์2ข้อความแปลกๆบน Facebook ด้วยตัวเอง จนกระทั่งตำรวจมาถึง เมื่อเหตุการณ์ที่น่าสะพรึงนี้ถูกเผยแพร่ออกไป ผู้คนต่างคาดไม่ถึง ภายหลังยังได้เปิดเผยถึงสาเหตุที่ยิปซีก่อคดีทำให้ภาพลักษณ์ของพวกเธอพังทลายลงอย่างสิ้นเชิง ผู้คนต่างก็รู้สึกอกสั่นขวัญแขวน จริงๆแล้วยิปซีไม่ได้มีปัญหาทางยีน ตั้งแต่เธอลืมตาดูโลก ดีๆผู้เป็นแม่ก็ได้วางแผนการเพื่อสนองอาการป่วยทางจิตของตนไว้หมดทุกอย่างแล้ว เพื่อเรียกร้องความเห็นอกเห็นใจจากผู้คนในสังคมทุกวันดีดีเอาแต่ขบคิดวิธีเพื่อสร้างโรคร้ายแรงต่างๆให้กับยิปซี ดีดีมักจะให้ลูกสาวกินยาต่างๆ ตั้งแต่เธออายุ 3 ขวบเป็นต้นมา ก่อนนอนก็จะบังคับให้เธอสวมเครื่องช่วยหายใจทุกคืน เมื่ออายุได้ 7 ขวบ ดีดีก็อ้างว่ายิปซีป่วยหนักจนทำเรื่องลาออกจากโรงเรียน ไม่ยอมให้เธอคบค้าสมาคมกับใคร เมื่ออายุ 8 ขวบ ยิปซีก็โดนล้างสมองว่าตัวเองขยับร่างกายท่อนล่างไม่ได้ จำเป็นต้องใช้รถเข็นแทนการเดิน หากยิปซีพยายามเดินต่อหน้าคนอื่น ลับหลังก็มักจะโดนทุบตีอย่างรุนแรง ดีดียังให้ลูกสาวใช้ยาเคมีบำบัดหลายชนิดอย่างต่อเนื่อง และยังจับเธอโกนหัวเพื่อให้อาการป่วยของยิปซีดูสมจริงมากยิ่งขึ้น ดีดีใช้ประสบการณ์การเป็นผู้ช่วยพยาบาลของตนปลอมแปลงประวัติการรักษานับ10ชุดเพื่อหลอกให้หมอหลงเชื่อจนลูกสาวต้องเข้ารับการผ่าตัดที่ไม่จำเป็นหลายครั้งหลายครา มีอยู่ครั้งหนึ่งเธอยังให้ยิปซีใช้ยาที่ส่งผลทำให้ฟันผุ จากนั้นจึงให้หมอถอนฟันของลูกสาวออกแทบจะทั้งหมด และทุกครั้งที่มีคนมาเยี่ยมยิปซี เธอก็จะบรรจงแต่งตัวให้ลูกสาว เช่น ทายาชาที่ริมฝีปากเพื่อให้ยิปซีน้ำลายไหลตลอดเวลา แล้วก็สอดสายระยงระยางไปทั่วทั้งตัว ทุกครั้งที่ให้สัมภาษณ์ออกสื่อ เธอก็มักจะแอบหยิกหลังมือลูกสาว หากยิปซีมีพฤติกรรมอะไรที่ไม่พึงประสงค์ ก็จะเตือนด้วยการหยิกอย่างแรง และสิ่งที่ทำให้ผู้คนตกใจมากที่สุดก็คือ ตลอดระยะเวลา 10 กว่าปีที่ผ่านมา ยิปซีไม่เคยรู้เลยว่าตัวเองกำลังถูกทารุณกรรมอย่างหนัก เธอเชื่อคำพูดของแม่ทุกอย่าง เพราะคนที่อยู่ในนรกทุกเมื่อเชื่อวัน ก็ย่อมไม่รู้ถึงการมีอยู่ของนรก ก่อนปี 2012 ยิปซีไม่รู้แม้กระทั่งอายุที่แท้จริงของตัวเอง เพราะดีๆไม่เคยบอกวันเวลาที่เธอเกิด เธออยากให้ยิปซีสวมบทบาทเด็กที่บกพร่องทางสติปัญญา เป็นเด็กน้อยวัย 7 ขวบตลอดไป แต่สิ่งที่ดีๆคาดไม่ถึงก็คือฮอร์โมนวัยรุ่นที่ทำให้ยิปซีในวัย 20 ปีค่อยๆเปลี่ยนไป เธอแอบคบกับนิกซึ่งรู้จักผ่านทางอินเทอร์เน็ตและค่อยๆตระหนักว่าจริงๆแล้วตัวเองไม่ได้ป่วยแต่คนที่ป่วยจริงๆก็คือดีดีเมื่อเธอบอกเรื่องราวความรักของตนเองจนถูกดีดีปฏิเสธความโกรธแค้นที่สะสมมานานกว่า10ปีและการโหยหาความรักฉันหนุ่มสาวจึงตัดสินใจลงมือก่อเหตุในปี 2015 เธอสมคบคิดวางแผนกับแฟนหนุ่มไว้นานแล้วจนกระทั่งเกิดโศกนาฏกรรมนี้ขึ้นเมื่อรายละเอียดของคดีถูกเปิดเผยออกไปก็ตกเป็นที่ถกเถียงกันในวงกว้างของสังคมหลายคนเข้าข้างยิปซีเพราะอยากให้หญิงสาวที่ถูกทรมานมานานแสนนานคนนี้ได้เริ่มต้นชีวิตใหม่เดือนกรกฎาคมปี 2015 หลังจากศาลชั้นต้นพิจารณาถึงความพิเศษของคดีนี้แล้วจึงตัดสินใจจำคุกนิกตลอดชีวิตและลงโทษยิปซีสถานเบาด้วยการจำคุก 10 ปีสุดท้ายเหตุการณ์อันแปลกประหลาดที่กินเวลามากกว่า 10 ปีก็มาถึงจุดจบต่อมาภายหลังยิปซีที่ยังอยู่ในเรือนจำได้ให้สัมภาษณ์กับสื่อว่าแม้จะอยู่ในนี้แต่เธอกลับรู้สึกสัมผัสได้ถึงอิสรภาพที่แท้จริงเหมือนกับได้เกิดใหม่ยิปซียังบอกกับนักข่าวว่าตอนเด็กเธอเคยดูการ์ตูนเรื่องหนึ่งที่เจ้าหญิงถูกขังไว้ในปราสาทและมีปีศาจคอยเฝ้าประตูอยู่หากไม่กำจัดปีศาจตัวนั้นออกไปเธอก็จะไม่มีวันได้พบกับอิสระเธอไม่เคยคิดอยากจะทำร้ายแม่ของตัวเองแต่ที่ทำลงไปเพราะไม่มีหนทางอื่นแล้วจริงๆและจนถึงทุกวันนี้เธอก็ยังคงคิดถึงอ้อมกอดอันอบอุ่นของดีๆผู้เป็นแม่วันนี้ขอจบเรื่องเล่าไว้เพียงเท่านี้นะครับขอขอบคุณสำหรับการติดตามยังมีเรื่องราวที่น่าสนใจอีกมากมายรอคุณอยู่โปรดติดตามคลิปหน้าของเราด้วยนะครับช่วยกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้เราและอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดคลิปดีๆจากทางช่องของเราที่นี่คือสำนักสืบสวนคดีลึกลับสวัสดีครับ